อยู่ๆตากับยายก็ประเคนหนี้ให้ก้อนหนึ่ง แถมเจ้าหนี้ยังขยันมาขยี้ใจกันทุกวัน สภาพเหมือนดอกฟ้ากับหมาวัด หนำซ้ำแฟนเก่าเธอขายังเป็นถึงหลานนายอำเภอแต่
ถ้าเธอชอบเขาบนหัวเราก็มีนะ หยุดเสียวสัก2 วิได้ไหมเพ่ ขอโทษจ้ะ ฉันไม่ชอบคนพูดมากนะ ฉันชอบคนทำ
เฮ้ย ให้ความหวังกันหรือเปล่าเธอขา อ่านแนะนำเรื่องได้กากมาก <laughs> เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง ขวัญใจนายรถบัมโดยคุณนักเขียน Somethingsblue ตอนที่ ยังไม่มีตอนนะบทนำก่อนแล้วกัน นี่ก็เป็นนิยายเรื่องใหม่ของเช้านี้นะทุกคน ชื่อเรื่องว่าขวัญใจนายรถบัมนะครับ พระเอกของเรื่องนี้น่าจะชื่อพี่ไฟนะ ส่วนนายเอกชื่อน้องจอมใจนะครับทุกคน พี่ไฟนั้นก็เป็นแบบดีเจรถบัมอ่ะเคยเห็นปะที่แบบว่าเปิดเพลงโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะแบบว่าดีเจอ่ะแล้วก็แฮมอ่ะแบบเบาเสียงแล้วก็พูดอย่างนั้น <laughs> เบาเสียงเพลงแล้วก็พูดแล้วก็เปิดต่ออย่างเงี้ย <laughs> นั่นแหละพระเอกของเรื่องก็ประมาณนั้นนะ ส่วนนายเอกก็เหมือนจะเป็นคนทวงหนี้นะครับ ไม่พูดเยอะนะ บอกแบบว่าเกริ่นให้แค่นี้พอจะได้ไม่งงนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E-Book ก็ลองติดต่อสอบถามคนที่เขียนไปได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ทักไปได้เลย เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยครับ บทนำนักเลงทวงหนี้สุดขยี้ใจ เอาพร้อมกันแล้วก็เริ่มเลยครับ สิ้นเสียงจากไมโครโฟนเพลงสามช่าจังหวะโจ๊ะพรึมๆก็ดังขึ้น ท่ามกลางแสงไฟสีแดง เขียว ฟ้า ม่วง สลับกันแกว่งไปมาเหนือลานกว้าง วินาทีนั้นเองรถที่มีเสาสูงชนเพดานก็พุ่งจากขอบสนาม เธอชอบก็มาจีบ เธอรีบก็ให้แม่มาขอ แต่ถ้าไม่อยากรอก็เหยียบคันเร่งจ้า อยากสนุกให้แวะมา ถ้าอยากลั่นลาเดี๋ยวพี่พาไป ถึงเราจะไม่ใช่เด็กช่าง แต่ถ้าใจเธอพังเราช่วยซ่อมได้นะ ดีเจยังคงเบี้ยวอารมณ์ลูกค้าที่ขับรถบัมกันอย่างสนุกสนาน หลายคนขับไปมองหน้าดีเจไปเพราะคนที่อยู่หลังบูธสูงโปร่งรูปร่างสันทัด ใบหน้าคมยิ่งกว่าใบมีด แถมยังมีสายตาแพรวๆ พูดอะไรก็หล่อไปซะหมด หยอดมุกเสี่ยวยังพากันอุดปากกรี๊ดราวกับเขาเป็นไอดอลซีรีส์วาย ใกล้หมดรอบแล้วนะครับ จากกันผมก็ใจหาย แต่ถ้าเจอกันใหม่ใจละลายแน่เลย พอหมดรอบพวกสาวๆก็กรูมาทักทายที่หน้าบูธดีเจกันทั้งขโยง สายไหมข้าวโพดคั่วข้าวแตน น้ำอ้อยมีติดไม้ติดมือมาฝากพ่อหนุ่มดีเจปากหวานไม่เคยขาด ดูๆไปก็เหมือนศาลเจ้าพ่ออะไรสักอย่างอยู่เหมือนกัน แต่จนถึงตอนนี้อัคนีหรือไฟก็ยังคงครองความเป็นโสดให้ใครต่อใครเสียดายเล่น ไอ้ไฟมีคนมาหา ทองมั่นเพื่อนสนิทที่เพิ่งต้อนคนออกจากสนามเดินเข้ามาเรียก พร้อมทั้งทำสีหน้ากระหยิ่มยิ้มให้ ใครวะ คนที่คุณรอคอย ไอ้ห่าลีลา เฮ้ย ชิบหายแล้ว ไฟเกือบลืมไปแล้วว่าความจริงวันนี้จะมีคนสำคัญมาพบ คนที่เขาไม่อยากเจอเลยสักนิดเดียว ถ้าไม่เพราะตากับยายทำอะไรโดยไม่ปรึกษาเขาก่อน ไฟคงไม่ตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบนี้ โครงการยายสำอางหมูฟอยฟอยจำเป็นต้องมีเงินทุน แต่แทนที่ยายจะปรึกษาหลานสุดที่รัก กลับเลือกที่จะหันหน้าเข้าหาเงินกู้รายวันที่ดอกเบี้ยจุกแทบกรากแทน ไอ้เวรเอ้ย มีอย่างที่ไหนเก็บดอก20%กฎหมายเขากำหนดแค่15เองนะเว้ย แบบนี้หลอกหากินกับคนแก่ชัดๆ แต่เมื่อยายกู้ไปแล้วเขาก็มีหน้าที่ต้องช่วยชดใช้ เกิดไอ้พวกเงินกู้ไปเก็บดอกแล้วตากับยายไม่มีจ่ายโดนซ้อมขึ้นมาคงกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งอันแสนเศร้า อย่างน้อยเขาก็ยังหนุ่มยังแน่นยังปกป้องตัวเองได้ เขาถึงยอมเป็นคนจ่ายเงินกู้ส่วนนี้เอง เอาน่า ยังไงตอนตากับยายได้เป็นพ่อค้าออนไลน์สมใจคงแบ่งกำไรให้เขาบ้างละ มากันหลายคนไหมวะ 2 คน เชี่ยเอ้ย แค่เก็บดอกต้องมากัน2 คนเลยเหรอวะ แล้วตัวมันใหญ่ไหม กูว่าไม่เท่าไหร่อ่ะ ทองยิ้มพลางยักไหล่เจ้าเล่ห์ไม่เท่าไหร่ก็ดีแล้ว จะได้ด่าให้สำนึกซะบ้าง หลอกปล่อยเงินกู้คนแก่แล้วเก็บดอกแพงๆมาใช้ได้ที่ไหนแล้ว ไฟเดินออกจากบูธอย่างอ้อยอิง ก่อนจะเสยผมที่อัดเจลจนแทบไม่กระดิกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าเสยทำไมเหมือนกัน แต่ดูเหมือนกลุ่มแฟนคลับจะชอบ เพราะท่านั้นท่าเดียวเสียงกรี๊ดก็ดังไปเกือบ3 นาทีเต็ม กูให้เขานั่งรอตรงซุ้มยิงลูกโป่ง ตรงนั้นมันเสียงเบาหน่อย รถบัมก็ต้องเสียงดังอยู่แล้วไหม เป็นนักเลงเก็บดอกคงไม่ระคายหรอกมั้ง หัวคิ้วของทองยกขึ้นนิดๆ ก่อนจะยิ้มตามแบบฉบับของตัวเองยังไม่ใส่ใจเพื่อนนะ มึงไปคุยกับเขาไป กูเฝ้ารอบนี้ให้เอง ไม่ไปด้วยกันเหรอ มันมากัน2 คนถ้ากูโดนรุมจะเสียเปรียบเอานะเว้ย โดนลุม เขาไม่รุมมึงหรอก นั่งกัน2 คนสะดุดตาหาง่าย อะไรของแม่งวะ ไฟเกาหัวแกรกขณะยืดตัวสูงชะเง้อหากลุ่มเป้าหมาย ดูเชิงมันไปก่อนว่าสู้ไหวไหม ก่อนจะทำปากแจ๋ว รู้เขารู้เราถ้าสู้ไม่ได้ก็อย่าสู้สิวะ ง่ายจะตายไป แต่โต๊ะไม้ข้างซุ้มยิมลูกโป่งในตอนนี้มีเพียงร่างบางของหนุ่มน้อยหน้าตาหมดจดนั่งอยู่คนเดียว กางเกงยีน3ส่วนเสื้อยืดสีแดงลายมูมิน ทาอุทัยทิพย์แก้มแดงละเรื่อเหมือนสอนรักปากอก น่ารักตัวเล็กสเปคไฟ ถ้าไม่ติดว่าต้องสาสามบัญชีกับพวกนักเลง ไฟอาจจะแอบอู้งานลองเชิงดูว่าเธอชอบแบบไหน ถ้าเธอบอกว่าชอบพี่ติ๊ก ฉันจะถามว่าพลตรีประจักษ์หรือแดงใบเล่ แต่ถ้าเธอบอกว่าชอบพี่โป๊ป ฉันจะถามว่าอยากได้คุณพิสุทธิ์หรือพี่หมื่นโลสำเภา ไม่ได้ดิ เดี๋ยวโดนข้อหาคุกคามทางเพศ และไอ้พี่หมื่นมันชื่ออะไรวะ แต่เรื่องจีบคนสวยคงต้องพักไว้ก่อน ไหนว่านักเลงเก็บดอก2 คนที่ไอ้ทองพูดถึง มองหาจนทั่วแต่ก็ไร้เงานักเลงที่ว่า นี่นาย ชื่ออัคนีใช่หรือเปล่า อัคนีรถบัมน่ะ โอ้ my god หรือนี่จะเป็นพรหมลิขิตให้พวกเขาได้พบกัน หนุ่มน้อยหน้ามนโจรปล้นใจรู้จักชื่อของไฟอัคนีด้วย ใช่จ้ะ ฉันเอง คนตรงหน้าลุกขึ้นเท้าเอวพลางแบมือให้ แฟนคลับแน่ๆยายคนนี้ทำหน้าตึงใส่คงเพราะเขินไม่กล้าขอจับมือกันตรงๆ ไฟวางมือหยาบกร้านของตัวเองลงบนฝ่ามือขาวเรืองแสงของคนตัวเล็กกว่า บ้าเหรอ มาจับมือฉันทำไม เอาดอกเบี้ยมาได้แล้วเสียเวลาทำมาหากินฮะ เธอมาเก็บดอกเบี้ยเหรอ ก็ใช่นะสิ จะมาตอนนี้ของทุกวันจนกว่าจะใช้หนี้ครบ ปล่อยมือแล้วจ่ายดอกมา ได้จ้าได้ ไฟใช้มืออีกข้างล้วงเข้าไปในกางเกง หยิบเงินที่เตรียมไว้มาวางบนมือเรียวขาวอย่างว่าง่าย แล้วเธอชื่ออะไร คือฉันแค่อยากรู้ชื่อคนทวงหนี้ไว้อะไรเงี้ย ชื่อจอมใจ ฟังแล้วอยากยกหัวใจให้เธอ คนอ่อนตามตัวของจอมใจลุกพลึบ พ่อให้คนแบบไหนยืมเงินวะเนี่ย ปล่อยมือฉันได้แล้ว อุ๊ย ขอโทษจ้าจอมใจ สเปคพี่ไฟทุกอย่าง อยากได้เธอมาเป็นจอมใจพี่ต้องใช้อะไรแลกหัวใจของเธอ ไฟลืมทุกอย่างที่คิดไว้ก่อนหน้านี้ ลืมเรื่องดอกเบี้ย ลืมเรื่องหลอกคนแก่ ตอนนี้ในหัวของเขาคิดออกเพียงไม่กี่คำ จอมใจของไฟเออร์ เธอต้องเป็นของพี่ยายจอม ตอนที่หนึ่งเป็นลูกหนี้ต้องเจียมตัวเจียมใจ เริ่มกันเลยหนุ่มสาว เห็นท้ายใครตรงหน้าก็ซัดเข้าไปเลย เราไม่อ่อนโยนกับคนใจร้าย แต่ถ้ายอมเป็นคนในใจพี่จะถนอมอย่างดีครับลำโพงกระหึ่มเบสหนักๆใส่ลงกลางลานที่เต็มไปด้วยรถคันขนาดเล็กวิ่งชนท้ายกันอย่างสนุกสนาน งานวัดของหนองหินเหี่ยวปีนี้จัดติดต่อกันนาน10 วัน เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ไฟชอบที่สุด คนทั้งในหมู่บ้านและนอกหมู่บ้านจะมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง มีของขายมากมาย มีหนังกลางแปลง คณะลิเก รวมถึงแข่งชกมวยหรือแข่งร้องเพลง พิเศษหน่อยตรงที่ 2-3 ปีที่ผ่านมาเขารับงานพิเศษเป็นดีเจคุมรถบัมให้กับเท่าแก่เสงที่จัดหาเครื่องเล่นมาลงในงาน โดยมีทองมั่นเป็นคู่หูช่วยกันทำหน้าที่ดูแลซุ้มให้คนเข้าเยอะๆ เท่าแก่เป็นคนออกความคิดว่าทุกซุ้มที่แกจัดจะต้องมีพนักงานที่หน้าตาดี นิสัยดีและสุภาพให้บริการลูกค้า เพราะนั่นจะเรียกลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการ และทันทีที่เห็นไฟเดินมาสับงานพร้อมทอง เสียงเพลงฮิตติดช้าก็ดังขึ้นในหู ไอ้เพลงที่เปิดอยู่นี่ละลักษณะของไอ้สองคนนี้เหมาะกับบรรยากาศสุดๆ เท่าแก่เสงรับสองหนุ่มเข้าทำงานทันทีด้วยการพูดจาที่น่ารัก รวมถึงใบหน้าที่หล่อเหลาเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ความจริงไฟตั้งใจจะเข้ากรุงเทพเพื่อหางานทำแต่ดันมาติดสถานการณ์โรคระบาดซะก่อนทำให้เขาติดแหงอยู่ที่หนองหินเหี่ยวไปไหนไม่ได้ ข้อดีคือหนองหินเหี่ยวควบคุมการระบาดของโรคได้ดีทำให้ไฟไม่ค่อยห่วงเรื่องที่ผู้ใหญ่บ้านจะติดโรคมากนัก และด้วยความเป็นคนรุ่นใหม่ หนทางหารายได้เข้ามาในครอบครัวจึงเกิดขึ้นเมื่อเขาสไลด์หน้าจอแอปพลิเคชัน ไปพบช่อง Everyday with Chu Cream อดีตหนุ่มน้อยแห่งหนองหินเหี่ยวที่ไปเรียนต่อกรุงเทพ เจ๊ชูใช้เวลาช่วงโควิดอยู่ในบ้านไลฟ์ขายเครื่องสำอางอย่างเดียวเลย ของฟุ่มเฟือยยังขายได้ ของกินฝีมือยายสำอางก็ต้องขายได้สิวะ แรงบันดาลใจจากตัวแม่แห่งน้องหินเหี่ยวจึงกลายมาเป็นธุรกิจเล็กๆของไฟและตากับยาย เถียงกันเรื่องชื่อแทบตายแต่สุดท้ายไฟก็แพ้ยายสำอาง ยายบอกว่าหมูฟอยฟอยมันตกเลข56ส่งเสริมให้มีความเจริญรุ่งเรือง จะพูดจาหรือทำสิ่งใดก็มีแผนการดี มีเป้าหมายชัดเจน ผู้คนชื่นชมรักใคร่ มีคนคอยช่วยเหลือเรื่องการเงินไม่ขาด แล้วจะเถียงยังไงให้ชนะ ในเมื่อเงินเป็นปัจจัยสำคัญ หมูฟอยฟอยก็ได้วะ พูดแล้วรู้สึกอุกอุยยังไงบอกไม่ถูก แต่สุดท้ายหมูฝอยโบราณยี่ห้อยายสำอางหมูฝอยฟอยก็เริ่มต้นขึ้น จากไม่กี่สิบห่อก็มีออเดอร์เข้ามาเป็นร้อยห่อสองตายายนั่งทอดหมูกันหน้ามันแผลบ ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเริ่มเล็กเกินกว่าจะรับออเดอร์ไหว แล้วหายนะของนายไฟอัคนีก็บังเกิดขึ้น เมื่อตาบุญมีแอบหลานชายไปกู้เงินเสี่ยจิ๋วมาซื้ออุปกรณ์เพิ่ม หวังจะขยายตลาดให้ใหญ่โตรวยเป็นเศรษฐีกับเขาบ้าง ทำไมตาไม่บอกหนูก่อนเล่า กู้สหกรณ์ดอกถูกกว่าเยอะเลยนะตา
สหกรณ์อนุมัติช้า เสียให้เงินเลย ขอปุ๊บให้ปั๊บ กู้มานิดเดียวเองไอ้หมาเอ้ย
20,000ต้องขายหมูกี่ห่อถึงจะใช้หนี้หมดล่ะ
ค่อยๆทยอยจ่ายไป
แต่ตาก็รู้20%เลยนะ
ข้าใช้หนี้เองได้นะ เองไม่ต้องห่วง
จะไม่ห่วงได้ยังไงล่ะ เกิดไอเสี่ยมันเอานักเลงมาเก็บดอกแล้วตุกติก ตากับยายจะทำยังไง สู้ไหวเหรอ จะว่าห่วงเกินเหตุก็คงใช่ แต่นั่นก็เป็นเหตุผลที่ไฟรับเอาหน้าที่จ่ายดอกมาจัดการเอง ค่าแรงคุมรถบัมปีนี้จะใช้จ่ายดอกเบี้ยราคาสูงรีบลดระยะหนี้ให้ไวที่สุด แต่แล้วโชคชะตาก็ทำให้อยากเป็นหนี้ตลอดชีวิต ใครจะคิดว่านักเลงเงินกู้ที่มองในแง่ร้ายมาตลอด กลับตัวเท่าหนูน้อยหมวกแดง เห็นแล้วอยากเป็นหมาป่า แฮ่ ใครจะคิดว่าไฟอัคนีใส่เสื้อยืดเรียบกริบ อัดแว็กผมมาซะหล่อเฟี้ยวในวันที่สองของงานวัด จากที่หล่ออยู่แล้วยิ่งดูขาวสะอาดหล่อเอี่ยมขึ้นไปอีก หล่อซะจนกระแทกตาใครบางคนที่ยังคงแต่งตัวเซอร์ๆตามสไตล์ผู้บ่าวขาร็อก มึงรีดเสื้อทำไมเนี่ย กูอยากแต่งตัวเนียบๆสไตล์มินิมอล หล่อเด้ หารคู่ก็ได้แค่มินิมาร์ทแล้ววะ ไอ้ทอง ทองมั่นส่ายหัวกับความเลอะเทอะของเพื่อนรัก พอดูออกอยู่หรอกว่ามันคงติดใจหนุ่มน้อยเก็บดอกเมื่อวาน เขามันดอกฟ้า ส่วนมึงกับหมาขี้เรื้อน อย่าหาเรื่องดีกว่าไอ้ไฟ อะไรอะไร กูแค่อยากหล่อไว้เรียกแขกเข้าซุ้มเว้ย ดอกฟ้าอะไรของมึง มองจากดาวเอเรนเดลยังรู้เลยว่าเพื่อนคนนี้คิดยังไง เพราะตั้งแต่จ่ายดอกเมื่อวานมันก็นั่งเหม่อทำตาลอยเหมือนโดนของ หรือยังหนูบ้านเสี่ยจิ๋วมันจะทำของใส่ไอ้ไฟวะ น่าคิดอยู่นะ ไม่ว่าทองจะคิดยังไง อาการของไฟก็ปิดไม่มิดอยู่ดี และแล้วร่างบางของใครคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นราวกับมีแสงสปอตไลท์ส่อง ลูกชายบ้านเสี่ยจิ๋วเดินหน้าแป้นและยิ้มกว้างผิดกับหน้าบูดบึ้งเมื่อวานอย่างกับคนละคน หัวใจของไฟบีบตัวแรงจนรู้สึกเหมือนขาดอากาศหายใจ ใช่แล้ว มันต้องเป็นความรัก น้องจอม
ใครน้องนายไม่ทราบ
อยู่ๆสีหน้าอย่างคนน่ารักก็เปลี่ยนไป เหวี่ยงสายตาเย็นชาปลายมาทางอัคนีแวบหนึ่งแถมยังมองมาอย่างไม่เป็นมิตรด้วย คุณจอม
ฉันมาเก็บดอก จ่ายมาเร็ว เดี๋ยวต้องไปเก็บของคนอื่นอีก
มาไวไปไวยิ่งกว่าเงิน10 ล้อ ถึงจะเป็นเจ้าหนี้แต่เราคุยกันดีๆก็ได้นะเธอ
สนิทกันตอนไหนไม่ทราบ ฉันไม่ว่างคุยเล่นไปทั่วหรอกนะ มีงานมีการต้องทำ
พูดเหมือนนายไฟไม่ได้ทำงานอยู่งั้นล่ะ พูดดีๆก็ได้มั้ง มึงก็รีบจ่ายดอกเข้าไปซะไฟ คนตั้งความหวังหน้าหงอยไม่คิดว่ายายคนน่ารักจะปากคอร้ายขนาดนี้
ทำไมต้องออกรับแทนด้วย
อ้าวอ้าวอ้าวยายคนน่ารักทำไมรู้จักกับไอ้ทองเพื่อนซีด้วยล่ะ อย่าบอกนะว่าแอบมีความลับปิดบังกัน หัวใจที่บีบตัวแน่นคลายออกอย่างรวดเร็ว อ่อนยวบทันทีคล้ายจะมีอาการหัวใจล้มเหลวกระทันหัน ก็นี่เพื่อนกู
แต่กูเป็นอุ๊บ
ร่างเล็กพยายามพูดผ่านฝ่ามือหนาที่ปิดปากตัวเองอยู่จนไม่เป็นภาษา รีบๆจ่ายไปซะไอ้ไฟ เออจ่ายแล้ว เงินจำนวนหนึ่งถูกดึงออกจากกระเป๋าส่งให้ไอ้ทองเพื่อส่งต่อให้ยายคนน่ารักที่วันนี้มาในบทโหด ไปได้แล้ว จะไปเก็บดอกที่ไหนก็ไป
จะมาไว้เลยนะ
ท่ามกลางสมรภูมิรบเล็กๆของทองมั่นกับยายคนน่ารัก คงมีเพียงไฟอัคนีที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย นี่เขาเกือบจะตีท้ายครัวเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย หน้าตาที่เสื่องลงของไฟทำให้ทองมองออกว่าเพื่อนกำลังคิดฟุ้งซ่าน เอาอีกแล้ว ยายตัวยุ่งหาเรื่องให้เขาอีกแล้วสิเนี่ย มึงไม่ต้องมาทำหน้าแบบนั้น กูขอโทษ มึงเด็ดดอกฟ้าไปแล้วสินะ จะไร้เดียงสาไปไหนวะไอ้ไฟ หมดท่าหนุ่มเท่ประจำงานวัดหนองหินเหี่ยวหมด ขอหาทาง move on ก่อน ใจเจ็บไปหมดแล้ววะ เฮ้ย สภาพ ชอบเขายังไงวะ ถึงดูไม่ออกว่านั่นไม่ใช่จอมใจ ฮะ ไฟรู้สึกมึนงงเหมือนโดนตีหัว ก็เห็นกับตาเมื่อกี้นี่ว่าจอมใจชัดๆ จะบอกไม่ใช่ได้ไงวะ นั่นแจ่มใส น้องฝาแฝดของจอมใจ ตรงหางตามีขี้แมลงวันเล็กๆอยู่เม็ดนึง จอมใจไม่มี เสียงหน้าแตกเป็นเสียงร่วงกลูลงกับพื้น ฝาแฝดอะไร มีได้ไงก่อน
กูบอกมึงว่าเขามากันสองคน แปลว่าเมื่อวานมึงไม่เจอแจ่มมาดิ
ก็ใช่ไง กูเจอน้องจอมคนเดียว เอ๊ะเดี๋ยวนะ แล้วมึงสังเกตอะไรขนาดนั้นก่อนล่ะ มึงกับน้องแจ่มมีอะไรที่กูไม่รู้ป่ะ
เสือก
จ้า ไม่รู้ก็ไม่รู้แล้วจ้า แต่เป็นอันว่ายายจอมโหดไม่ใช่จอมใจ ส่วนแจ่มใสก็ไม่ใช่เธอขาของเขา แค่นี้หินที่ถ่วงใจของไฟก็เหมือนถูกยกออกจนโล่งไปหมด แล้วทำไมน้องจอมไม่มาวะ หรือเขาไม่อยากเจอกู หรือว่าจะป่วย หรือมึงแอบบอกน้องแจ่มว่ากูแอบชอบดอกฟ้า
ไหนบอกดอกฟ้าอะไรไม่มีไง
โป๊ะแล้วหนึ่ง ก็คือ ไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย ทองเดินส่ายหัวไปตรวจดูรถบัมปล่อยให้ไฟนั่งเพ้อต่อไปแล้วกัน ท่าทางมันจะอาการหนักกว่าที่คิดนะ สายตาทอดมองไปทางที่แจ่มใสเดินหายไป แม่งเอ้ย มีแต่เรื่อง แม้จะเป็นวันที่ไม่ได้เห็นหน้าเธอขา แต่ไฟอัคนีก็อารมณ์ดีขึ้น เมื่อรู้ว่าจอมใจของตนยังว่างไร้คู่แข่ง หรือต่อให้มีขอแค่ไม่ใช่เพื่อนรัก ไฟก็พร้อมสู้ตายอยู่แล้ว
พี่ไฟพี่ไฟ หนูซื้ออ้อยควันมาฝาก
น้ำหวานเด็กสาวบ้านหนองหินเหี่ยวยกน้ำอ้อยในขวดแก้วใสให้กับดีเจหนุ่มพร้อมกับฉีกยิ้มมิสทีนให้สวยๆ ขอบใจจ้า แต่พี่ว่าน้ำหวานอย่าซื้อมาอีกเลยนะ พี่กลัวคนเข้าใจผิด
เข้าใจผิดยังไงจ๊ะ คนอื่นก็ซื้อมาฝากพี่เยอะแยะ
อีกหน่อยจะไม่รับของแล้วล่ะ ไม่อยากให้เธอขามองพี่ไม่ดี
พี่ไฟมีแฟนเหรอ ได้ไงเล่า น้ำหวานไม่ยอมนะ
ยายน้ำหวานแหกปากลั่นซุ้มโดยไม่สนใจว่าใครจะได้ยิน แน่นอนว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับของไฟอัคนีที่อยู่แถวนั้นก็กรูกันเข้ามารุมโดยไม่ได้นัดหมาย
หนูจีบของหนูมาตั้งนานอะพี่ไฟห้ามมีเมีย พี่เป็นของเราทุกคน ใช่ใช่พี่เป็นของพวกเรา พี่ห้ามมีนะ ใครมันกล้ามาเอ่ยพี่ พวกเราจะไปจัดการมันเอง บอกมันนะ บอกมาเลยพี่ไฟ
อยู่ๆซุ้มรถบัมก็เหมือนเกิดการประท้วงขนาดย่อม ทั้งหมดเป็นเพราะความหล่อของไอ้ไฟนี่แหละอยากให้เธอขามาเห็นว่าเธอคว้าหัวใจของหนุ่มผู้เป็นที่ต้องการมากขนาดไหน ของ rare item หนึ่งเดียวที่กำลังจะเป็นของเธอทั้งกายและใจ เป็นลูกหนี้ต้องเจียมตัวเจียมใจ แต่ถ้าเธอไม่มีใครให้โอกาสเราได้ไหมคะคนดี ฮิว แฮชแท็กขวัญใจนายรถบัมเอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่1นะครับเผื่อใครไม่รู้นะนิยายเรื่องนี้มี2เรื่องจะบอกไงอะจักรวาลของนิยายเรื่องนี้มี2เรื่องนะ อีกเรื่องนึงก็คือมอเตอร์ไซค์ไต่เธอนะครับแฮชแท็กมอเตอร์ไซค์ไต่เธอนะ ถ้าใครสนใจก็ไปอ่านได้นะครับ เป็นเรื่องของแจ่มอะไรนะแจ่มกู๊ดเหรอ ไม่ใช่ละ <laughs> น้องแจ่มใสกับน้องแจ่มแมวอ่ะ <laughs> เดี๋ยวลืมชื่อ แจ่มอะไรวะ <laughs> อีกคนเดี๋ยวขอเลื่อนไปหาก่อน แจ่มแมวอ่ะแจ่มใสนั่นแหละถูกแล้วแต่นายเอกของเรื่องนี้ชื่อน้องจอมใจใช่ไหมแต่ฝาแฝดชื่อน้องแจ่มใสนะโอ้แจ่มแมวซะละโทษทีมันลืม <laughs> นั่นแหละตามนั้นนะทุกคนนายเอกของสองเรื่องนี้เป็นแฝดที่นิสัยต่างกันสุดขั้วแอบ spoil ยายตัวแซบฟาดผัวตัวเท่ายักษ์ไว้ก่อน เดี๋ยวตอนหน้าพาพี่ไฟไปแอวยายน้องที่งานสงกรานต์หนองหินเหี่ยวกันฮะ แต่งหน้าปะแป้งเกมยีนสั้นเสมอกีรอนเลยเสมอกีเลยเหรอเสมอหูใช่ไหมไม่งงในเรื่องเนาะผมก็พยายามสื่ออารมณ์ให้มันเข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะ ถ้างงก็ฟังหลายๆรอบเนาะ <laughs> ตามนั้นนะครับ แต่น้องหินเหี่ยวนี่กูพูดผิดชิบเป่งเลย <laughs> คำมันโคตรอันตรายเลยนะ น้องหินเหี่ยว ห้ามพูดผิดเด็ดขาดเลยนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คนที่เขียน Somethingsblue ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนที่เขียนกันด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะไป สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
ไม่ต้องกด